สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมเองนะครับ Caster of Thailand นะครับนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาประกาศนะครับ ว่าที่ผมไม่ได้ลงคลิปมานะครับ ไม่ได้ลงคลิปหยุดไปมั่งลงมั่งนะครับ นั่นก็คือผมไม่มีเวลาลงนะฮะ ต้องไปเรียนพิเศษนะฮะแล้วก็มีการบ้านด้วยนะฮะ แล้วก็มันก็แบบ มันยุ่งอะฮะช่วงนี้มีการบ้านครูสั่งเยอะนะฮะ ก็เลยไม่ค่อยได้ลงคลิปนะฮะเดี๋ยวก็จะมาลงคลิปให้ดูบ่อยๆแล้วกันนะฮะ นะครับ ก็เป็นแบบนี้เลยนะที่ผมไม่ได้ลงคลิปนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะถ้าผมไม่ได้ลงคลิปแบบบ่อยๆนะฮะหรือว่าทุกวันนะฮะอาจจะลงบางวันนะฮะเสาร์อาทิตย์ไม่ก็ จันทร์ถึงพฤหัส จันทร์ถึงศุกร์นะฮะบางวันนะฮะแต่เสาร์อาทิตย์อาจจะลงนะฮะ นะฮะผมก็จะมาคอยลงนะฮะ ก็ต้องขอบคุณนะครับต้องขอบคุณตลอดมานะครับ คนที่ติดตามผมนะครับ ที่ช่องผม Caster of Thailand นะครับก็ต้องขอบคุณด้วยนะฮะก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็มาประกาศว่าผมลงคลิป ไม่ค่อยได้นะฮะเดี๋ยวผมจะมาลงให้ บ่อยๆแล้วกันนะฮะ นะครับก็รู้กันแล้วนะครับว่าทำไมผมถึงไม่ค่อยลงคลิปนะครับ นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ